คนเดิมครับบอกว่าเวลาท่องมันจะอยู่ที่สมองไม่ยอมลงมาที่กลางอกสักทีแนะนำหน่อยค่ะ
อ่ะได้เลย professional
เออ
<laughs>
<laughs> คือการที่ บริเวณปกติเวลาเราท่องหรือเรากำหนดอะไรก็ตามเราจะมีความรู้สึกว่ามันอยู่บริเวณใบหน้าเราบริเวณปากบริเวณหน้าตาเรามันจะอยู่ประมาณนี้แต่จริงๆทั้งหมดศูนย์รวมมันอยู่ที่ตรงนี้ เราจะคิดว่าเราคิดอยู่บนหัวแต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่ย้ายความรู้สึกมาไว้ตรงนี้สำหรับคนที่กำหนดยากผมว่าแนะนำให้เอานิ้วแตะๆเอามือจับไว้
อืม
แล้วเราลองพูดในใจตะโกนดังๆข้างในใจก็ได้พุทโธเมนาโธธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถเราจะรู้สึกเลยว่า พยายามดันให้เสียงมันลงมา พยายามทำความรู้สึกว่าเสียงเราอยู่บริเวณนี้ หรือผมเคยใช้นะแบบตอนนั้นผมก็เป็นพวกไมเกรนแบบคิดเยอะผมจินตนาการว่าเรามีปากอยู่ตรงนี้ <laughs> ตอนนั้นทำเบอร์นั้นเลยนะนอกจากเอานิ้วแตะแตะแตะใช่ไหมแล้วเราเราจะมองหน้าอกเราได้ตอนไหน คนเราอ่ะมักจะตอนเวลานอน
อ่า
ผมก็เลยลงไปนอนแล้วเราก็มองดูหน้าอกเราแล้วเราก็พูดกับตรงหน้าอกเราแล้วเราทำความรู้สึกอยู่ตรงเนี้ย อยู่บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆแล้วเราก็จับเดินจับเดินอยู่บ่อยๆอยู่บ่อยๆเวลาเราตกใจปุ๊บมันก็ตกใจตรงนี้เราก็พุทโธเมนาโถเราย้ำไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
ประมาณ อาทิตย์สิบวันนะครับมันตอนนี้มาอยู่ตรงนี้เลยการฟังอ่ะผมตอนแรกก็คิดว่าฟังผ่านหูใช่ไหมหูมันก็คือฟังนะแต่พอมาเอาความรู้สึกมาอยู่ตรงนี้ให้ทำไมตรงนี้มันเป็นตัวฟังทำไมตัวนี้เป็นตัวได้ยิน ทำไมความได้ยินความรับรู้ความรู้สึกมันอยู่บริเวณนี้หมดเลย แต่ไอช่องพวกนี้มันคือช่องผ่านอะช่องประตูหน้าต่างอะไรแบบเนี้ยใช้วิธีการเอานิ้วแตะๆย้ำไปเรื่อยๆแท็บแท็บบ่อยๆแล้วก็
ใช่ tap tap ไว้บ้างเออ tap เวลานอนก็เอาไว้ tap ไว้ตรงนี้ก็ได้แบบ
ใช่
mark จุดเอาไว้ตรงนี้ว่าเออจะคิดในหัวอะไรก็ช่างก็มาจากตรงนี้นะ
ค่ะ
ให้เขาอยู่ตรงกลางออกไว้
คีย์คือ เราบางคนทำน้อย แบบเขาเรียกว่ามีพระรัตนตรัยน้อยหรือไม่ได้ทำมากไม่ได้ตั้งใจจะฝึกมาก
อืม
บางคนไม่จัดเวลา
อืม
บางคนทำแบบ คือมันเหมือนกับว่า เราไปเริ่มยกเวทใหม่ๆ
อ่า
พอ เราไปยกครั้งแรก เราก็ต้องยกน้ำหนักที่เบาๆที่เราคุ้นชินก่อน ถ้าคุณเป็นคนมีแรงยกได้ห้ากิโลคุณอาจจะเริ่มยกที่กิโลหนึ่งถ้าคุณตั้งใจจะมีพระรัตนตรัยคุณลองดูว่า พระรัตนตรัยหนึ่งจบแล้วค่อยทำกิจกรรมบางอย่างพุทโธเมนาโถหนึ่งรอบแล้วค่อยทำงานพุทโธเมนาโถหนึ่งรอบแล้วค่อยอาบน้ำพุทโธเมนาโถหนึ่งรอบแล้วค่อยเปิดฝักบัวสมมุตินะคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยก่อนคุณขับถ่ายหรือทำอะไรก็ได้เนี่ยให้มันเป็นนิสัย คือทำให้มากแล้วมันจะง่ายแต่บางคนแบบทำก็น้อยทั้งวันไม่คิดจะทำไม่มีการเตือนในโทรศัพท์มือ่ถือผมนี่เตือนเตือนในหน้าจอโทรศัพท์มือถือเลยนะผมอยากให้ดูเลยว่า
ใช
อันนี้มัน ตั้งตั้งการเตือนได้นะผมตั้งตั้งการเตือนอย่างเงี้ยเนี่ยอะไรที่ผมจะต้องทำพุทโธเมนาโถอย่างเงี้ยตั้งแต่ปีไหนแล้วไม่รู้ที่ทำพิจารณากายเอาเป็นโครงกระดูกอะไรมาคือทำทำทุกอย่างอะครับที่จะเป็นเครื่องเตือนเรา เอาสติกเกอร์เขียนแปะที่กระจกแปรงฟันไปทำไป เอาสติกเกอร์แปะที่โต๊ะทำงานถ้าใครเรียนหนังสือแปะที่ห้องเรียนแปะที่หน้าหนังสือ่แปะที่กระเป๋าแปะที่อะไรบางอย่างถ้าเราจะตั้งใจจริงๆนะเราต้องหากลยุทธ์เครื่องเตือนเรา
ใช
ถ้าคนจะตั้งเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกำลังด้วยแหละผมรู้ว่าบางคนอ่ะ
จริง
ตั้งใจที่จะทำและอยากจะทำ แต่เหมือนอย่างที่บอกว่าเล่นเวทอะครับถ้าเราไม่คุ้นว่ายกยังไงยกท่าถูกหรือเปล่ายกหนักไปไหมเบาไปไหมมันเหมือนว่าเราต้องฝึกยกแล้วเจ็บบ้างแล้วเราก็ไม่อยากทำเรายกแล้วแล้วเราก็แบบหายไปเลยยกวันหนึ่งหายไปอีกอาทิตย์หนึ่งกล้ามยังไงก็ไม่ขึ้นแน่นอน
ใช่
มันต้องเริ่มแบบว่ามีวินัยถ้าเราเริ่มมีวินัยกับตัวเองนะครับมันความยากของแต่ละขั้นมันจะเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นสามวันห้าวันแล้วมันก็จะเริ่มง่ายขึ้นเชื่อไหมว่า วันนี้ง่ายกว่าเมื่อวาน พูดกับตัวเองอย่างนี้เลยว่าเออวันนี้มันง่ายกว่าเมื่อวานเราผ่านความยากมาเรื่อยๆแล้ววันนี้เราจะทำให้มากขึ้นทำให้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็อย่าไปกดดันตัวเองมาก